สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Climate Change Power รายการที่จะร่วมเป็นแรงผลักดันให้ทุกคนร่วมกันรักโลกค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันโสภิตาสุรพินิจจะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องเหล่าดอกไม้เหล็กผู้พิทักษ์สัตว์ป่าในซิมบับเวค่ะ เมื่อเรานึกถึงหน่วยพิทักษ์สัตว์ป่านะคะ ภาพในหัวของเราก็จะเป็นชายฉกรรจ์ที่แบกปืนกระบอกโตนะคะ เข้าไปในป่า แต่หน่วยพิทักษ์สัตว์ป่าที่เรากำลังจะพูดถึงนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของอาคาชิงกาค่ะ เป็นหน่วยพิทักษ์สัตว์แห่งซิมบับเว อาคาชิงกานะคะ ก็เป็นหน่วยงานพิเศษค่ะ อันเป็นส่วนหนึ่งของมูลนิธิต่อต้านการล่าสัตว์ป่านานาชาติ หรือว่า IAPF ที่ถูกก่อตั้งขึ้นในปี 2017 ค่ะ มีพื้นที่ประจำการอยู่ในเขตอนุรักษ์ธรรมชาติพันธุ์ดันดูของประเทศซิมบับเวค่ะ พวกเธอเหล่านี้นะคะ ก็มีภารกิจหลักในการต่อต้านการค้างาช้างผิดกฎหมาย คอยทำหน้าที่คุ้มครองสัตว์ป่าน้อยใหญ่ในพื้นที่ โดยการออกลาดตระเวนตามจุดต่างๆนะคะ เพื่อตรวจสอบตรวจตาบรรดาผู้ที่แอบลักลอบเข้ามาล่าสัตว์ แล้วก็คอยเฝ้าระวังสิ่งแปลกปลอมที่ธรรมชาติเนี่ยไม่ได้สร้างขึ้น อาทิเช่นสารพิษไซยาไนด์แล้วก็กับดักสัตว์ต่างๆค่ะ เดเมียน แมนเดอร์นะคะ ผู้ก่อตั้งหน่วยนี้เป็นชาวออสเตรเลียที่มีรอยสักทั่วตัวค่ะ แล้วก็เป็นอดีตทหารกองกำลังพิเศษ ผู้ฝึกเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าในซิมบับเวมานานกว่า 10 ปีแล้ว ประสบการณ์การสู้รบในสมรภูมิอิรัก แล้วก็ในแนวหน้าของสงครามลักลอบล่าสัตว์ป่าในแอฟริกานะคะ ก็สอนให้เขารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสันติภาพในหมู่มนุษย์ หรือว่าทัศนคติเรื่องสัตว์ป่า ก็ไม่อาจเกิดขึ้นได้หากปราศจากการมีส่วนร่วมของชุมชนค่ะ แมนเดอร์นะคะก็มองหาผู้หญิงที่เคยประสบความบอบช้ำทางจิตใจมาก่อนค่ะ เขาให้เหตุผลนะคะว่าใครจะเหมาะกับภารกิจคุ้มครองสัตว์ป่าที่ถูกเบียดเบียนมากไปกว่าผู้หญิงที่เคยถูกเบียดเบียนทำร้ายมากับตัวเอง แมนเดอร์นะคะก็ออกแบบการฝึกคัดเลือกขาตามแบบการฝึกทหารกองกำลังพิเศษ โดยกำหนดให้พวกผู้หญิงนะคะฝึกอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 3 วันค่ะ เพื่อทดสอบทักษะด้านการทำงานเป็นทีมนะคะ ระหว่างที่เปียกปอน หนาวเหน็บ หิวโหย แล้วก็อ่อนล้า ซึ่งในจำนวนผู้สมัคร 37 คนที่เริ่มต้นเข้าคอร์สนะคะ มี 16 คนเท่านั้นค่ะที่ได้รับเลือกเข้าโครงการฝึกฝน แล้วก็มีเพียง 3 คนนะคะที่ขอถอนตัว หลายปีก่อนค่ะ แมนเดอร์นะคะก็เคยจัดคอร์สทำนองเดียวกันนี้สำหรับผู้เข้าทดสอบชาย 189 คนค่ะ พอวันแรกจบลงนะคะ ปรากฏว่าเหลือเพียงแค่ 3 คนเท่านั้นค่ะที่ไม่ขอถอนตัว แมนเดอร์นะคะก็ได้เล่าว่าเขาเนี่ยคิดว่าเขาบังคับผู้หญิงเหล่านี้เผชิญกับนรก แต่กลายเป็นว่าพวกเธอเนี่ยเคยผ่านนรกกันมาแล้วค่ะ ในช่วง 2 ทศวรรษที่ผ่านมานะคะ ในภูมิภาคนี้เนี่ยสูญเสียช้างหลายพันตัวจากการลักลอบฆ่าสัตว์ค่ะ แต่การมาของหน่วยอาคาชินกานะคะ ก็ทำให้ปริมาณการลักลอบล่าสัตว์ผิดกฎหมายในพื้นที่ภายใต้การดูแลของพวกเธอนะคะ ลดลงถึง 80% ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากๆนะคะ แล้วก็เห็นได้ชัดค่ะว่าพวกเธอเนี่ยทำงานได้ดี แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขนาดไหน และสิ่งที่สมาชิกในหน่วยอาคาชิงกาจะได้รับนะคะ นอกจากจะได้อนุรักษ์แล้วก็คุ้มครองสัตว์ป่าในบ้านเกิดของตัวเองแล้ว ก็ยังเป็นการสร้างอาชีพค่ะ เปิดโอกาสให้พวกเธอนะคะ มีการทำงานที่มั่นคง มีรายได้สำหรับจับจ่ายซื้อของ แล้วก็สร้างบ้านหลังใหม่เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ แถมพวกเธอนะคะก็ยังมีความมั่นใจในตัวเอง รู้สึกมีอิสระ แล้วก็ได้รับใบขับขี่ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับผู้หญิงในแอฟริกาค่ะ กล่าวง่ายๆนะคะก็คืออาคาชิงกานะคะสามารถเปลี่ยนจากผู้หญิงที่สิ้นหวังในชีวิต ให้กลายเป็นผู้หญิงที่มีความสุขมากที่สุดคนหนึ่งได้ค่ะ และปัจจุบันนะคะ มูลนิธิต่อต้านการล่าสัตว์ป่านานาชาติหรือว่า IAPF นะคะ ก็วางแผนจะขยายขนาดของหน่วยนะคะ ให้มีสมาชิกเนี่ยเพิ่มเป็น 4,500 คนค่ะ เพื่อเสริมแกร่งแล้วก็ขยายพื้นที่ดูแลนะคะ ในแหล่งอนุรักษ์เพิ่มอีก 250,000 ตารางกิโลเมตร ภายในปีคศ 2030 ค่ะ ครั้งหน้านะคะ รายการ Climate Change Power จะมาพูดถึงปัญหาหรือว่าวิกฤตในด้านใด อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ